สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลิงสมัยครับ พบกับผมหนุ่มสิทธิชัยครับ ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนะครับ รูปแบบการแก้ไขปัญหาผู้เรียน และการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการคิดโดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีครับอาตอนนี้เราก็อยู่กับครูวราพงศ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูพิทยาครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าที่ปรึกษารัญญาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ และที่ปรึกษานายธันวาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับประเด็นที่หนึ่งนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือการจัดการเรียนการสอนรายวิชาพละศึกษาในรูปแบบออนไลน์นะครับ ปัญหาและประเด็นจะเป็นยังไง ขอเชิญครูวราพงศ์ครับ
ครับสำหรับปัญหาที่ผมได้ไปพบเจอกับตัวเองก็คือ การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ในรายวิชาพละศึกษานะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดนะครับที่ผ่านมานะครับในโรงเรียน สวายวิทยาคารนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดกลางครับมีนักเรียนประมาณ หกร้อย คนครับ ปัญหาที่พบเจอก็คือการจัดการเรียนรู้และการวัดประเมินผลนะครับ ค่อนข้างที่จะทำได้ยากครับ เพราะว่าพละศึกษาเป็นวิชาที่ต้องการเน้นกิจกรรมการเคลื่อนไหวครับ จึงขอคำจึงมาขอคำปรึกษาและคำแนะนำวิธีการแก้ปัญหาจากที่ปรึกษาครับ
ครับอ่าสำหรับอ่าปัญหาของครูวราพงศ์เมื่อกี้นะครับที่กล่าวมาก็คือการจัดการเรียนรู้แล้วก็การวัดและประเมินผลทางพละศึกษาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับครับต่อไปก็อ่าขอที่ปรึกษาอรัญญานะครับ ให้คำปรึกษาแก่ครูวราพงศ์ครับ
ค่ะ จากปัญหาที่ครูวราพงศ์ได้กล่าวมานะคะ ดิฉันมีแนวทางการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยวิธีการสอนแบบสาธิตร่วมกับสื่อมัลติมีเดียค่ะ มีแนวทางในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Google Meet โปรแกรม Zoom เราจะใช้การสอนแบบสาธิตนะคะ หลังจากหลังจากจบการเรียนการสอน เราสามารถส่งคลิปวิดีโอ ลิงก์เว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เรียน เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมค่ะ
แล้วเราจะมีวิธีการวัดประเมินผลอย่างไรบ้างครับ
ส่วนวิธีการวัดประเมินผลนะคะ ด้านทักษะค่ะ ให้นักเรียนได้อัดคลิปวิดีโอตัวเอง เกี่ยวกับทักษะนั้นแล้วส่งให้ครูผู้สอน ได้ตรวจสอบว่านักเรียนปฏิบัติทักษะนั้นได้หรือไม่ค่ะ ส่วนด้านความรู้ความเข้าใจนะคะ ให้นักเรียนได้ทำข้อสอบในรูปแบบออนไลน์ เช่น Google Form Kahoot Quiz เป็นต้นค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณสำหรับคำแนะนำจากที่ปรึกษาอรัญญานะครับอ่าครูวรพงศ์เห็นด้วยไหมครับกับวิธีการแก้ปัญหาของคุณอรัญญาครับ
ครับก็เห็นด้วยกับวิธีการแก้ปัญหาวิธีนี้นะครับ ผมก็จะนำวิธีนี้ไปปรับปรุงแก้ไขในการเรียนการสอนในอนาคตต่อไปครับ
ครับผม ครับประเด็นที่สองนะครับก็คือปัญหานักเรียนไม่ตั้งใจเรียน นักเรียนติดโทรศัพท์ จนทำให้มีผลการเรียนที่ตกต่ำนะครับ พบกันในช่วงถัดไปครับ ครับสำหรับประเด็นที่สองนะครับ ปัญหานักเรียนอ่าไม่ตั้งใจเรียน นักเรียนติดโทรศัพท์ ส่งผลให้อ่าผลการเรียนของนักเรียนตกต่ำนะครับ ปัญหาและประเด็นจะเป็นยังไงพบกับครูพิทยาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปัญหาที่ดิฉันพบเจอนะคะ คือนักเรียนไม่สนใจเรียนและติดโทรศัพท์มือถือทำให้ผลการเรียนตกต่ำนะคะ ซึ่งปัญหาได้เกิดขึ้นที่โรงเรียนห้วยจิงวิทยา ตำบลคาราแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีนักเรียนอยู่ประมาณ สามร้อย คนค่ะ ปัญหาที่ดิฉันพบเจอนะคะ คือนักเรียนไม่สนใจเรียน ติดโทรศัพท์มือถือทำให้ผลการเรียนตกต่ำนะคะ เกิดขึ้นจากเมื่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ได้ระบาดมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ได้เปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนนะคะ ไปอยู่ในรูปแบบของออนไลน์ค่ะ และเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ จึงได้กลับมาเรียนในในรูปแบบของออนไซต์นะคะทำให้นักเรียนนะคะ ติดโทรศัพท์มือถือ เพราะว่าอยู่กับโทรศัพท์มือถือนานมากกว่าเดิมนะคะ จากที่เคยใช้นะคะ แล้วก็นักเรียนไม่สนใจการเรียนค่ะ สมาธิสั้นไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งที่ตัวเองกำลังเรียนรู้ได้ค่ะ จากปัญหานี้นะคะทำให้ดิฉันนะคะ อยากขอแนวทางแก้ไขจากที่ปรึกษาธันวาค่ะ
ครับผมอ่าจากที่ครูพิทยาได้กล่าวมานะครับ ปัญหาต้นๆเลยก็คือเด็กติดโทรศัพท์ใช่ไหมครับ เด็ก
ใช่ค่ะ
ไม่มีสมาธิ เด็กไม่ตั้งใจเรียน
ใช่ค่ะ
อ่าเลยทำให้ผลการเรียนตกต่ำนะครับ ครับต่อไปก็จะขอคำแนะนำและแนวทางแก้ปัญหาจากอ่าที่ปรึกษาธันวาครับ
ครับ หลังจากที่ผมได้ฟังปัญหาของคุณวิทยานะครับ ซึ่งก็คือปัญหาเด็กไม่ตั้งใจเรียนติดสมาร์ทโฟนนะครับกระผมมีแนวทางในการแก้ปัญหา โดยการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือร่วมกับสื่อมัลติมีเดียนะครับ คือการให้นักเรียนได้ทำงานเป็นกลุ่ม ซึ่งกลุ่มละ สามถึงหก คน โดยการให้นักเรียนทำงานแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ตัวอย่างเช่น การทำ mind mapping การทำแผนภาพต้นไม้ ซึ่งจะให้นักเรียนได้ใช้สมาร์ทโฟน ให้เป็นประโยชน์โดยการค้นหาความรู้บนเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นการดึงดูดให้นักเรียนสนใจการเรียนมากยิ่งขึ้น และจะส่งผลให้มีผลการเรียนดีขึ้นตามลำดับครับ
ครับผมขอบคุณสำหรับคำแนะนำและแนวทางแก้ปัญหานะครับอ่าครูพิทยาเห็นด้วยกับคำแนะนำของที่ปรึกษาธันวาไหมครับ
ค่ะ ดิฉันเห็นด้วยกับคำแนะนำของที่ปรึกษาธันวานะคะ เพราะว่าคำแนะนำของที่ปรึกษาธันวานะคะ จะเน้นให้นักเรียนนะคะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะทำให้เด็กมีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะ และดิฉันนะคะจะนำคำแนะนำของที่ปรึกษานะคะ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนต่อไปค่ะ
ครับผมครับสำหรับอ่าประเด็นวันนี้นะครับ ก็แบ่งออกเป็นสองประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือการอ่าจัดการเรียนรู้แล้วก็การวัดและประเมินผลทางพละศึกษาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าสำหรับแนวทางแก้ไขปัญหาก็จะเป็นการอ่าจัดการเรียนรู้แบบสาธิตร่วมกับการสอนแบบอ่าร่วมกับการสอนสื่อมัลติมีเดียใช่ไหมครับอ่าครับผมแล้วก็ประเด็นที่สองก็จะเป็น อ่า ปัญหาของนักเรียนไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ติดมือถือนะครับส่งผลให้การเรียนตกต่ำนะครับ วิธีแก้ปัญหาก็คือการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือร่วมกับสื่อมัลติมีเดีย ครับผมสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มัลติ